มาอยู่กับเกมอะไร
เกม Legend of อู
เออช่างมัน
อา
กับ SKC นะครับมา
เป็นไง Legend of อู
การ์ดหรือ เปล่า แข่งการ์ดหรือเปล่า
เล่นไง
ไม่แข่งครับ
มันจะแข่งได้ไงครับ ยังไม่รู้เลยว่าเล่นยังไงครับ
ไปกด
อ่ะน้ำแข็งแตก
ไป The Big Hollow Princess
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวผมมองไม่เห็นกลับหัวกลับหัว
เดี๋ยวจักจะบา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 แป๊บนึงอ่านก่อนดีครับ มันนี่แจ็คเราต้องหาว่าทำยังไงถึงจะ พังทลาย
ไอคิง
เขาเรียกอะไร ไอคิงสเปลอะ
อะไรเนี่ยโหลดนานจัง
ไป
น้ำยา
เหมือนว่า
ราชาน้ำยาน้ำแข็ง มั่ว
เราจะเข้าไปคุยกับเขาได้ยังไงล่ะ ง่ายมากก็แค่คิดเตะก้นเขาแล้วก็เราก็จะรู้ว่าทำไง โอเคดีมาก ไปเดินทาง
เอ้ยหวัดดีไฮท่า
hint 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 extra hint ไป เกมนี้ใช้ทักษะภาษาอังกฤษมหาศาล
เกมอะไรอ่ะ
Princess only แควกแควกแควกอะไรวะ
หวัดดี แควกแควกแควก
อะไรหมายถึงเจ้าหญิงเจ้าหญิงเท่านั้น
We have business with the Ice King.
เราขออะไร เราต้องมีธุรกิจจะคุยกับไอคิง แควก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 
แควกแควกแควก
เอา
แควกอยู่ได้
อะไรจิ้มขาฉันเหรอ โอ๊ยเจ็บ อย่าลืมเราต้องไปหาอีกทางหนึ่งไป ออกไปอีกทางหนึ่ง
Princess only
เฮ้ย
ฮะ
มาคุยคุยคุย
ผมมาได้ไงอ่ะ
สแลชชี่ส่งจดหมายเหรอ อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ ฉันคิดว่าทำอ๋อฉัน
ให้ช่วยหน่อยให้ช่วยเก็บจดหมาย
ให้ช่วยเก็บจดหมาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยหา
ไม่เป็นไรพวกเราทำได้
โอเค เออ เก็บเก็บเก็บ เย่สามอันใช่ปะ
ง่าย
ว้าว
โอ้อย่าทับมันเจ็บ
โอ้โหลายมือน่าเกลียด
แฮร์รี่
ซาชี่ คุณจะเอาจดหมายไปคืนเขานะ
ยังไม่ครบ
ก็คืนเขาดิสามอันไม่เหรอ เย่เจอหนึ่งอันแล้ว ขอบคุณมากฟิน อีกอันหนึ่งขอบคุณมาก อันสุดท้ายแล้ว โอเค เก่งมากเลย
โอ๊ยโทษโทษ
Postman อะไรอยู่กับจดหมายเนี่ย อ๋อ ไอคิงเขียนกับ เจ้าหญิงในอู
โอ้ยตก
เฮ้ย นามงั้นเดี๋ยวเอาไปให้ อ๋อ จะให้ส่งเมลผ่าน โอเคครับ ไป
ใส่หมวกก่อน
ใส่ให้ใครหรอไปเดินทางครับเดินทาง
โอ้ยเจ็บเจ็บอย่าทับนะสวัสดีครับ I am
ฉันคือกุดชุดกูด อยากได้น้ำผลไม้ไหม
No thanks, Juice Goose.
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร คือปุ๊บเราต้องการจะหา Hello Princess เหมือน Hello Princess ก็คือแบบเหมือนต้องการเจ้าหญิงอะไรสักอย่างนี่แหละ
Get
ถ้าอยากได้ต้องไป หมวก
ต้องมี magic cloud
เอ๊ะ มงกุฎวิเศษ
มงกุฎวิเศษเหรอ
เดี๋ยวเราไปเอาอะไรสักอย่าง
เพลมิกอะไรก็ไม่รู้
เทอร์มิก เอชนัทบ๊อบโอเคไปต่อไปต่อ
กดไปเรื่อย
โหแหลกนะเนี่ย
เอ้ย
เอาอย่าเล่นดิครับอย่าเล่นดิครับ
ฮ่าฮ่า สวัสดี อุ้ย
เฮ้ย
กดผิด เอ๊ะ
จะเป็นอะไรหมาขอโทษ ฉันต้องการรออยู่ประมาณเดือนหนึ่งเพื่อต้องการหาแกะ
Might want to consider a new career path.
ฉันอาจจะอะไรสักอย่าง
I love travel ฉันอยากกลับไป
ฉันชอบการเดินทางรู้ไหมได้เจอคนใหม่ๆ เอ้ยสงสัยมันอยากไปในนี่ post office
Sounds like you'd make a good delivery man.
เนี่ยคุณคงดีนะที่ได้เป็น post office
แบบ perfect มันดีมาก
ฉันอยากจะมีชุดแกะ แต่ตอนนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่ต้องการมาแล้ว เย้ได้ sheep clothing
ใส่ตัวเอง อยากใส่ตัวเอง
ใส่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  ไปต่อ
โอ้อยากทับมาก สวัสด
Hey, Tree Trunks, do you have a scarf we can
ี
ทรีทรังมี
borrow?
อะไรอะ
นะครับ
มีผ้าพันคอให้พวกเรายืมไหม ไม่
ขอโท
ขอโทษ
ษ
ฉัน ต้องการแบบผ้า อ่ะเอาไปให้ดิ ขนแกะ
เขาบอกถามว่าต้องการ
ขอบคุณฟินตอนนี้ฉันเหลือแค่ไออะไรอะ
Lighting needle
knitting อะไอ
Lighting needle
เขาเรียกอะไรไม้ knitting อะ
โอ้ย
โอเคต้องไปหาไม้ knitting ให้ทีครั้งเพื่อถัก scarf เราควรจะนอนใต้ต้นไม้นะ ไม่เราต้องไปช่วยเจ้าหญิงไป เดินทางเดินทาง
เดี๋ยวขอไปเก็บหินก่อนนะ
โอเค
เฮ้ เฮ้
Dog Night อะไรอัศวินหมาอัศวินฮอทดอก มันทำอะไรตรงนี้เนี่ย
The Ice King
อ๋อไอคิง ไอ
ลักพาตัว
ทำให้ ไม่ใช่ลักพาตัวทำให้ฮอทดอก princess เจ้าหญิงฮอทดอกแข็ง เราต้อง ไปที่ปราสาทของไอคิงเพื่อที่จะทำลายเวทมนต์
We know. And we're working on a plan to save all the princesses.
พวกเรารู้พวกอ้าวเฮ้ย
อุ้ย กดตรงอื่นมันได้หมดเลย
โอ้ย
เอาเดี๋ยวขอนั่งดีๆก่อน
ไปได้ knitting แล้วได้ knitting แล้ว
นั่งดีๆ พูดมากจังเลย ไปหาทีทั้ง
เล่นอะไรนักหนาเล่นอะไรเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะเจอไอคิง
สวัสดีทีทั้ง
ไปไม้นิตติ้งมาให้
ดีซิล
เย่จะทำให้แล้ว คุณสกายทำไมไม่พูดเลยครับไม่รู้อ่ะ
ฉันสร้าง
คุณสกายเป็นไรอ่ะ
แคปพิษ
ขี้เกียจพูด
ฉันสร้างด้วยรัก ฉันสร้างด้วยรักของเธอ
ให้คุณ
เออ
โอเคขอบคุณสิครั้ง
เอาความรักให้คุณ
เนี่ย
จ้าฟอร์มคอได้แล้วใส่ตัวเองดิ
ใส่ไม่ได้มั้ง
โนเวดุด
ไม่มีทางหรอก
No way, dude.
ไปเอาไปให้นี่ไงชุดกู๊ดอ่ะ
โนเวดุด โนเวดุด
เอาไปให้ชุดกู๊ดอ่ะ
ก็เดี๋ยว
โยนไปเลย
ออกดิออกได้ปะไม่ได้
โอ้
Get out!
ก็อีกทาง
อ๋อไอหิน
เอาหินออกแล้ว
ไอหินเลว ฉันไม่คิดว่าฉันจะผ่านอันนั้นไปได้กลับ เร็วเดินทางกลับเอาไปให้ชุดกู๊ดเอาไปให้ชุดกู๊ดเอาไปให้ชุดกู๊ด
กำลังวิ่ง
ไปให้ชุดกู๊ดแล้วเอาไปให้ชุดกู๊ด
แล้วอยู่ไหนแล้วล่ะ
เย้หยุดกูด
เอาไปให้เรา อันนี้ทำให้ อะไรอ่ะ
ฉันฟิตเอ้ยฉันครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ผ้าพันคอเนี่ยทำให้คอของฉันมันเหมือนกรอฟอะไรก็ไม่รู้ออกเคลี่ ฉันก็จะทำมันด้วยรักอะไรสักอย่าง
A little too much love, if you ask me.
ความรักที่เยอะมากถ้าเธอนายถามเนี่ย มันอะไรวะ ใช่ใช่
รู้ไม่อ่านไม่ออก
ฉันไม่รู้อะไรสักอย่าง เอ๊ะได้ princess แล้ว
The treehouse and start building that princess.
เราก็กลับไป สร้างเจ้าหญิงที่ Tree House กันเลย เอ้ยก็นี่ไงเขาก็กลับไปสร้าง ดีเอ้ยอ่านก่อนสิครับ
ผมก็นึกว่ามันให้เดินแล้ว
เจ้าหญิงตัวจริง ควรจะอะไรสักอย่างเนี่ย
Nothing says head like a bucket. Let's find
ไม่มีอะไรที่บอกว่าหัวจะเป็น bucket ไม่ได้หัวจะเป็นถังไม่ได้ งั้นหาอันหนึ่ง โอเคเราต้องหาถังในนี้เปล่าวะ
Hey, look! There's a bucket
นี่ไงมี bucket ด้วย
That's our princess. Who knows
นั่ง
หยิบไม่ได้อะ
เริ่มหายปวดแล้วโอเค
เฮ้ยมองไม่
หายปวดแล้ว
นี่เปล่านี่เปล่า ใช้ได้เปล่า
That plant has been watered in
อันนั้นไม่อ๋อไม่ได้น้ำมานานมากแล้ว ทำไมแหลกจังเลยครับ อ้าว
ขวด
อะไรสักอย่างลงไปทางนี้ดิครับ เดินดิครับเดิน
เมื่อกี้ยังมีทางไปต่อไม่ใช่เหรอ
ไปไม่ได้แล้ว
น่ะลองไปดูก่อน
สมุดเก็บแล้วหรือเปล่า
เริ่ม
โอ้ยฉันลืมหนังสือทิ้งไว้นี่นา
That's where I left my
ฉันลืมเหมือนเดิมไป นี่เปล่านี่เปล่าเก็บนี้ทำไมมันดูใสๆเย่
เอ้ยขอนาฬิกาด้วย
What time is it, Jake?
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเจ๊ค สวัสดีครับ นี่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 เต้นหาอะไรล่ะ
เต้นให้ดูก่อน
ได้แล้วแคลงแคลง
เหลืออะไรอีกอะ
อะไรกันคืออะไรไม่รู้แต่
เย่ได้ฮิตแล้ว
ไอตาหิน
ไป
Echo!
เอ้ยโแล้วมันทำไมวะ
เอโคเอโค เสียงเอโคเหรออ๋อนี่ไงเอาไปเสียบกับไอเนี่ย
เกี่ยวกับบอส
หน้าบ้านอะ
อ๋อได้
แล้วมันจะได้หมุนเอาไอถังขึ้นมาไงที่มันบอกอะ เนี่ย
Looks like the princess had to meet.
เหมือนว่าเหมือนหัวเจ้าหญิงนะอะไรต่อล่ะ
She's going to need hair.
มันเขาเธอต้องมีผม
Well, we don't have a wig.
เราไม่จำเป็นต้องหาวิก เราหาอย่างอื่นที่มันเหมือนผมได้
Something that looks like hair.
Bucket with water อ๋อเราก็ต้องเอาน้ำไปรดนี่
Plant is back from the dead.
เอ๊ตอนนี้หายจากความตายแล้ว
Princess hair.
สามารถเอาใบมาทำเป็น
We got the head with the crown and some nice hair.
ผมเจ้า หญิงได้ ตอนนี้เราได้
She needs a face.
หัวแล้วก็มงกุฎแล้วก็ผมสวยๆต่อไปแล้วก็เหลือแค่หน้า
เกมอะไรอ่ะ
โอ้โหน่าเกลียดจริงๆ
ไปดูเถอะ
เอ้ยเราเหมือนเห็นในห้องครัวมีซอสอยู่อะ
ซอสเหรอ
ไปดูดิ
ยังไม่ได้เข้าเลย
ตลาดอะเอาจริงเหรอ เรา spoil ไปเหรอเนี่ยไม่ใช่ห้องครัวอ้าวอ๋อนี่ไง
ไหน
เนี่ย ซอสนี่ไงซอส
น่ะ
ยังไม่เคยเข้า
I bet we could use these to draw her a face.
คุณรู้ได้ไงครับ
Let me show you my ketchup painting skill.
<laughs> นึกว่าห้องนั้น ฉันคิดว่าน่าจะทำเป็นหน้าตาของเจ้าหญิงได้ลองทำดู
อุ้ย
A lot since my mayonnaise period.
โอ้ฟันหัก
กูเหรอ
กัดจะกดใน
Next, we build the body.
น่าจะทำต่อ
It has to be big enough so we can both fit inside.
ไปก็ต้องทำ
ตัวใหญ่ๆ
ต่อไปต้องทำตัว
ตัวตุ๊ด
โอเค
โอ้โหหน้าตาน่าเกลียดมากเลย
น่ารัก น่ารัก
โคตรทุเรศ
You're right. Let's get rid of that stank.
จุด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 
ตัวเป็นถังขยะไหม
ถูกมากงั้นเราต้องโอเค อย่าง นี้ป่ะ
That won't work, man.
มันไม่ work
Dude, you're right.
ต้องทำไงอะ
ไปดูสิ กลับ
อย่าเพิ่ง
ตรงหัวเจ้าหญิงเมื่อกี้ ขึ้นไปข้างบนบ้างเผื่อมีอะไร
เฮ้ยไม่มีแล้วข้างบนไม่มี
No way, dude.
นี้เห็นอยู่ว่ามันไม่มีอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ work
แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรอยู่นะ
หินนี่ดูหินดูหินหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยลองใช้หน่อยเถอะ
เราฉลาด
ฉลาดบ้าอะไรล่ะ
เอาสมุดไหม น่ะขึ้นไปข้างบน
มันมีอะไรเหรอไม่มีเห็นปะล่ะเชื่อปะล่ะ
Huh? Oh.
โอ้ย ไปแล้วเขาอะไรก็ไม่รู้
เอาหิน
Chillax up here after we save the princess.
เราควรจะพักอยู่ข้างบน ช่วยเจ้าหญิงอ่ะหิน
Have you tried fishing alcohol smell?
แป๊บ ได้เคยได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าได้กลิ่นอะไรวะกลิ่นบ้าอะไรวะเนี่ยไม่เห็นได้ช่วยอะไรเลย คนไทยเล่นนะไม่ฝรั่งที่จะรู้ทุกอย่าง
ไปดูหน่อยไปดูหน่อย นาที่มีกลิ่นแล้วนึงอ่ะ
Our princess could use a...
ก็ถังขยะไงที่มันมีกลิ่นน่ะ มันก็มีอยู่อันเดียวที่มันเป็นถังขยะอะ
เออมันบอกว่าฉัน
แล้วบอกว่าไม่ work
เออมันบอกว่าไม่ work อะมันก็มีอยู่อย่างเดียวนะ
You're right. Let's get rid.
Guess Pine Fresh garbage is better than regular garbage.
ฮะ
อ๋อ มันช่วยให้ถังขยะสะอาดเหรอ ให้มันเป็น fresh ได้ princess body แล้ว
Just need a dress, and it'll be ready.
ต่อไปแล้วก็เหลือแต่งตัว พร้อมยัง เราจะไปหาได้จากไหนล่ะ เราจะไปยืมจากมาซิลีน
Maybe we can borrow
ไปกันเถอะ เย้
Let's get out of here.
ออกจากนี้กันเถอะ
I'm sure Marceline won't mind if we borrow some clothes.
ฉันว่ามาซิลีนคงไม่อยากให้เรายืมเสื้อผ้ามั้ง
เสื้อโค้ท
Let's leave our princess here while we find her something to wear.
งั้น วางเจ้าหญิงไว้เนี่ยแหละ แล้วเราไปหาชุดมาให้เขาใส่ นี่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 
อ่า
This coat looks nice.
เย้ไปใส่ไปใส่เลย เฮ้ยอะไรบอลบอลบอล
อ่า
This baby needs a
จะต้องการชุด
นี่
Clam, the coat ripped!
โอเค มาซิลี น
Marceline is definitely not the same size as our princess.
ไม่ได้ใส่ไซส์เดียวกับเจ้าหญิงไอ้มาซิลีนมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
Marceline!
มาซิลีน
We just came over to borrow a dress for our big hollow princess.
เราแค่มาขอยืม เสื้อผ้าเพื่อ Big Hello Princess มันไม่ใช่เวลาดีนะเธอ ฉันอะไรวะกำลัง ทำความสะอาดอยู่
You do spring cleaning?
บาบาบา
อะไรก็ไม่รู้ ต้องให้บอลเปล่าอ๋อไม่ใช่ของฉัน ใครทำตก ใครทำตกล่ะ จะรู้ไหมล่ะ
Sorry, Marceline.
เราเอาไปให้เจ้าหญิงดิ
The drawers are locked.
หอยห้างนี่ล็อกหอยทาก
I don't think we should open that.
เราควรจะเปิดประตู อะไรอะทำไมมันยากจัง กดไปมั่วละ หินดิครับ หินเข้าได้ปะ
This one is locked.
อ้าวล็อก ลองกดหินดิ
ต้องมา หากุญแจเอ้ยหนึ่ง
เฮ้ยแป๊บนึงครับนึงครับแป๊บนึงครับทำไมมันดูใสๆยังเลย
เราออก
อันไหนใสๆอะน่าจะกดได้ คุณสกาย
ผมจะรู้ไหมล่ะ
คุณก็พูดหน่อยดิครับ
ผมจะไปรู้ไหมล่ะ
คุณสกายเงียบมากเลยอะ
เอ้ยออกไปข้างนอกดู
โอ๊ยโอ๊ย
เออออกได้ เอ้ยนี่ไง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 
ไม่ใช
นี่
่
อุ้ยตกใจ toilet wand
A toilet wand?
อย่าไปยุ่งกับ มันเดี๋ยวตายแน่
Who's that for? The bathroom wizard?
นั่นใครอะ พ่อมดห้องน้ำเหรอ
มันไปแขน
เอาไปให้พ่อมาห้องน้ำเลย
เดี๋ยวเพิ่ง เราลงไป
เอาไม่เอาของไม่ให้ลองไม่เอาหรอกลองเอาของไม่ให้พ่อมด
Those bones?
Let's not mess with him.
กระดูกใคร น่ะ ฉันว่าไม่ใช่ของเขาหรอก
He does not.
เขาไม่ต้องการ
Well, that didn't work.
มันก็ไม่
He does.
เอ๊ะหรือต้องเอาไปให้มาซิลีนอันเนี้ย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
Marceline must.
หรือต้องเอาไปให้มาซิลีนไอเนี้ย
โอ้ย
This toilet bowl wand should do the trick.
น่าจะทำอะไรได้นะ ถ้าอยากเกต ไอ้แม่มีบางคนขโมยแขนของฉันไป
โถเมื่อกี้ไม่ใช่แขน
<laughs> โอเคไป
กูรู้แล้วใคร สวัสดีครับ
เอาไปเอาแขนให้ผมหน่อยครับบายบาย
ดิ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  เอาแขนเอา
ช่วยฉันหา ดอกบอลหน่อย
<laughs> ไม่เจอเนี่ย แดงเล็ดเนี่ย
ขอบคุณมาก เดี๋ยวฉันจะให้ช่วยไล่เอากอ โอ้น่ากลัว คนนักก็เถอะไปหน่อยไหมครับ
เกลตันอ่ะ
เสียงเพลงดังดัง
ไม่เป็นไร
ครับไป เอากระดูกไปให้โบนกัน ฉันชอบมันมากกว่านี้นะ ขอบคุณ ต่อไปเรื่องเกี่ยวกับ อะไรวะ ชุด
ชุด
ฉันมีอะไรที่ใส่ได้พอดี curtain เขาเรียก จะได้ปะ
ใช่ perfect เนี่ย
เย้ ขอเวลาแป๊บนึงนะ ขอโทษ ฉันหิว อ๋อ ดูดสีแดง มันซีลีนชอบดูดสีแดงนะครับทุกคน
Now our princess looks like the perfect bride.
เอ้ เฮ้ ดูสวยมากแล้วนะ
Coming for you, Ice King.
พวกเรามาแล้วไอศกรีม โอเคครับ
เรา
พักไว้เท่านี้ก่อน
Ready when you are, man.
เดี๋ยวมาเจอกัน part หน้า พร้อมหรือยัง โอเค บ๊ายบายครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไมน่ากลัวอย่างงี้วะ
ขอไปจบอะขอให้จบไอคิงไปเลยอะ
เฮ้ย ไม่เอา เดี๋ยวค่อย part 2ครับ บ๊ายบาย